โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟูแล่มจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟูแล่ม33 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 9 แพ้ 5 นะครับเกมล่าสุดบุกชนะเลสเตอร์ในลีกมา 2-0 ครับมาโกซินวาไม่มีซาซาลูคิดติดโทษแบนนะครับตัวหลักคืนนี้ก็ประตูแบนเลนโนเกมรับก็บาซี่โจคิมแอนเดอร์เซนนะครับตรงกลางซันเดอร์เบอร์เก้แฮร์รี่วิลสันเอมิลสมิธโรเลสอีโวบี้นะครับข้างหน้าราอูคิมิเนสหรือไม่ก็โรดิโกมูนิสเป็นตัวเลือกนะครับเจอกับแมนยูไนเต็ด26 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 10 เกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านกับไบรตัน 1-3 นะครับกลางสัปดาห์เล่นยูโรปาลีกเปิดบ้านเบียดชนะกลาสโกเรนเจอร์มา 2-1 ครับรูเบนอโมริมหมดสิทธิ์ใช้งานชอเอเวนเมสันเมาส์นะครับแล้วก็ต้องเช็คโยโรแล้วก็รวมไปถึงลินเดเลิฟว่าจะหายกลับมาช่วยทีมได้หรือไม่นะครับทีเนี้ยคืนวันนี้ประตูเนี่ยแม่น่าสนใจครับบายินดีก็ผลงานทำได้ดีพอสมควรในเกมบาเรนเจอร์นะครับแต่ดูแล้วก็น่าจะกลับมาเป็นโอนาน่านะครับเกมรับเนี่ยถ้าโยโรเจ็บก็คงต้องส่งแม็กไกวเล่นแล้วก็เอาเดลิกกับลิซันโดขนาบข้างนะครับวิงแบ็กขวาซ้ายก็เป็นมัสรุยกับดาโลมิดฟิลด์คู่กลางนะครับได้พักไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมยุโรปทั้งอูกาเต้กับเมนูจะกลับมานะครับแล้วก็จะขยับเอาอามัดไปเล่นตัวบนเล่นกับบรูโน่เฟอร์นันเดสหน้าเป้ารัสมุสฮอยลุนก็จะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับนัดแรกเป็นแมนยูเปิดบ้านชนะ 1-0 ครับตามหน้าเสือเนี่ยเขามองฟูลแลมเหลื่อมนิดๆด้วยซ้ำนะครับคือจะว่าไปอย่างที่เรารู้กันครับฟอร์มแมนยูไนเต็ดถ้านับในลีกนี่ไม่ดีครับเพียงแต่ว่าแม่ในเกมยุโรปก็ไปได้ 3 คะแนนมาแต่ปัญหาคือก็พักน้อยกว่าด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งลงเล่นเมื่อคืนวันพฤหัสบดีอย่างไรก็ตามครับพอลงไปเล่นจริงๆเนี่ยพี่เจตมองว่าเกรดบอลไม่ได้หนีกันนะครับยังน่าวัดใจแมนยูไนเต็ดน่าจะบุกไปเอาแต้มได้เป็นอย่างน้อยนะครับคือฟูลแลมอาจจะดีก็จริงแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเด็ดขาดมากนักเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจแมนยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย